สวัสดีค่ะทุกๆคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้อยนุ่งสิ้นพาทำพาเที่ยวในต่างแดนนะคะวันนี้พบกับน้อยที่บ้านน้องสาวค่ะเพื่อนๆเดี๋ยววันนี้เราจะมา ชวนเพื่อนๆกินห่อผักกันนะคะ นี่จ้ะว่าสะระแหน่ร่วงแต่ไม่เป็นไรค่ะ ห่อไก่ห่อผักนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวน้อยจะมา สาธิต ไก่ห่อผักนะคะ ผักสดเยอะมากน้ำจิ้ม สองรส <laughs> สองแบบค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวเริ่มกันเลยนะคะเพื่อนๆวันนี้พิเศษค่ะไก่ห่อผัก น้อยใช้สลัดเนาะ เนี่ยเพื่อนๆ ผักเอ่อ จำได้ไหม ที่น้อยทำคลิปครั้งต่อครั้งที่ผ่านมาค่ะ ใส่สะระแหน่เยอะๆ สะระแหน่นี่ดีมากๆค่ะเพื่อนๆ ผักแพรวค่ะ เนี่ยผักแพรวนะคะ ผักแพรวน้อยก็ชอบค่ะเพื่อนๆ ขนมจีนแต่ใส่ไม่เยอะ คำจะใหญ่ไป <laughs> ตัดเลยเนาะใช้มือก็แล้วกันเนาะเพื่อนๆเนาะเพราะว่ามันจะต้องใช้มืออยู่แล้ว เป็นคำเล็กๆแค่นี้วันนี้น้อยใช้น้ำจิ้มหวานนะ นี่น้ำจิ้มหวานก็พอค่ะเพื่อนๆอุ้ยน่าทานมากเลยตายแล้วคำใหญ่เริ่มเลยเนี่ยจะเข้าปากได้ไหมหนึ่งสองสาม อืม อืม <laughs> ฟินมากๆค่ะเพื่อนๆอร่อยค่ะ คำที่สองค่ะเพื่อนๆ <laughs> ใส่ผักชีเยอะๆค่ะ อันนี้กิน กินเมี่ยงไก่นะคะเพื่อนๆ เมี่ยงไก่ค่ะ นี่ค่ะ อันนี้เขาเรียกว่าผักลาเทียโตนะคะ เป็น กินสดๆก็อร่อยค่ะเพื่อนๆ คุณประโยชน์มีมากมายนะคะ ผักแพรวค่ะเพื่อนๆ ผักแพรวนี่น้อยก็ชอบทานสดค่ะ หรือเอาไปทำซั่วไก่ก็ได้นะคะเพื่อนๆ แล้วก็ผักชีนี่ยิ่งดีเลย ขาดไม่ได้เลยค่ะ ผักชีนะคะเพื่อนๆ สะระแหน่ด้วยค่ะ แล้วก็ขนมจีน ใช้มือเลยนะเพื่อนๆนะ ขนมจีน แล้วก็ไก่ค่ะ ไก่ชิ้นไม่ใหญ่ชิ้นเล็กๆ แล้วก็น้ำจิ้มหวานนะคะเพื่อนๆ น้อยทานไม่ไม่เผ็ด นี่ค่ะ อันนี้คำเล็กจ้ะ คำเล็ก <laughs> เมื่อกี้คำใหญ่ไปเนี่ยคำเล็กหน่อย อืม อร่อยมากๆค่ะเพื่อนๆ ขอเชิญทุกๆคนนะคะ เขาเรียกไก่ห่อผัก <laughs> วันนี้เน้นผักค่ะเพื่อนๆ น้ำจิ้ม
เดี๋ยวหนูสูตรให้
ดูน้องเขาทำ น้ำจิ้มสามรส เผ็ดมากนี่น้อยทานไม่ได้
เดี๋ยวพี่น้อยไปบอกสูตรก็ได้นะ
น้ำจิ้ม อ่า น้ำจิ้มหวาน นี่ก็เผ็ดแล้ว
น้ำจิ้มหวานทางทางอีสานบ้านเราต้องทำอย่างนี้
โอเค น้ำน้ำน้ำจิ้มทางอีสานค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวน้อยจะจด จดสูตรไว้ให้นะคะ อร่อยมากๆ อร่อยมากๆค่ะ
เผ็ดเหรอ
เผ็ด
น้ำจิ้มไก่ไหมคะ
โอ้ย
เอาไหมน้ำจิ้มไก่
โอเคนะคะเพื่อนๆนะคะ เดี๋ยว ทานต่อค่ะ ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บ ใส่ขนมจีนเยอะหน่อยมันอาจจะลดเผ็ดได้ <laughs> เมี่ยงไก่จ้ะ อันนี้เป็นเมี่ยงไก่นึ่งนะคะเพื่อนๆ ที่บ้านน้องสาวค่ะ เดี๋ยวน้อยใส่น้ำจิ้มหวานลงไปนิดนึง ห่อไม่ได้ <laughs> คำใหญ่ไป อืม คำใหญ่ๆค่ะเพื่อนๆ อันนี้เป็นน้ำจิ้มไก่นะคะ น้อยผสมน้ำจิ้มไก่เข้าไปนิดนึง มันจะได้ไม่เผ็ดเกิน <laughs> ผักลาเทโตนะคะเพื่อนๆ ผักชีค่ะ สะระแหน่นะคะ น้อยเป็นคนทานกินผักเยอะค่ะเพื่อนๆ ผักแพรวค่ะ ใส่ขนมจีน ขนมจีนนิดหน่อยนะคะ แซ่บๆค่ะพี่น้อง มากินเมี่ยง เมี่ยงไก่น้ำกันเด้อจ้ะ ไก่ห่อผักค่ะเพื่อนๆ ไก่ห่อผักจ้ะพี่น้อง น้อยชอบมากเลยหนังไก่เนี่ย <laughs> ใส่น้ำจิ้มไก่นิดนึง แล้วก็น้ำจิ้ม เผ็ดหน่อยนึงนะคะเพื่อนๆ <laughs> คำสุดท้ายแล้วค่ะเพื่อนๆ คำสุดท้ายแล้วค่ะเพื่อนๆ เนี่ย เหลือนิดนึงทานกันสองคนค่ะ อืม หลังจากที่ กินเมี่ยงไก่เสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆก็จะต่อด้วยตัวนี้จ้าดูดิคะ อันนี้ก็คืออินทผลัมนะคะเพื่อนๆหวานกรอบสด <laughs> ใช่ไหมจ๊ะ <laughs> ต้องถามเจ้าของน้องก็ซื้อมาเดี๋ยวน้อยกินต่อเลย ล้างปากล้างปากโอ้โห สดๆนะคะเพื่อนๆอันนี้อินทผลัมนะคะ ช่วงนี้มาเยอะเลยค่ะ อืม หวานมากๆค่ะเพื่อนๆ อร่อยอร่อย หวานหวาน หวานกรอบ อิ่มมากๆค่ะเพื่อนๆวันนี้ เมี่ยงไก่นะคะเพื่อนๆแล้วก็อินทผลัม อาหารเย็นวันนี้ของเราสองคนกับน้องสาวค่ะเพื่อนๆน้อยขอขอบคุณเพื่อนๆทั้งเพื่อนเก่าและเพื่อนใหม่นะคะที่เข้ามารับชม จนจบคลิปค่ะเพื่อนๆฝากติดตามเป็นกำลังใจให้น้อยด้วยนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย